ตลอดถึงทั้งผู้ที่มาถึงและไม่มาถึง ได้ส่งจตุปัจจัย ช่วยเหลือ ก็ขออนุโมทนา ได้ทำบุญใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็ว่าได้ ถือว่าเป็นครั้งแรก ที่ทำไปครั้งนี้ ก็ขออานิสงส์ ผลทานผลบุญของญาติ ที่ได้ถวายพระเจ้าพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิบห้าองค์ ทั้งสวดมนต์ทั้งมาเทศ พระหลายองค์มาแต่ละที่ จากเขื่อนน้ำอุ่นบ้างจากตำบลคำเลาะบ้าง จากมหาสารคาม มีแต่พระผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายองค์ ก็ ขอกราบขอบคุณพระสงฆ์พระเจ้าทุกๆองค์ ที่ได้มาร่วมประดับ ประกรณ์ในบุญกุศล ครั้งนี้ ในเมื่อวันที่ ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ค่ะ
เดือนเมษายน หลังจาก ทำบุญจบ ประมาณนี้บ่นี่ ลม
อืม
ฝน
อืม
เท
อืม
มาเลย
ลงมา
อ่าหลังเสร็จพิธี
หลังจากเสร็จพิธี
อื
อื
ม
ม
เก็บผ้าประดับอะไรออกปุ๊บ
อืม
ป่ะ
โอ้มาเวลานี้
มาเลยมาเวลานี้แหละนี่ฟ้าฝน
อืม
แต่ตกที่นี่ไม่แรงลมก็ไม่แรง
ค่ะ
เป็นแรงอยู่ในบ้าน ที่นี่ก็ตกเป็นปกติธรรมดานี่ พญาแถนเลยมาพรมน้ำมนต์ให้เขาเรียกพญาแถนเนาะ
อืม ครับ
ให้ฟ้าให้ฝน ก็ถือว่าจะชุ่มจะเย็นนั่นแหละอ่าก็ขอกราบ อนุโมทนา ส่วนทานเนอะ อ่าส่วนทานทั้งหลาย แล้ววันนี้ ก็รู้สึกว่าจะ มีแค่นแค่น
อืม
อืม
มีไม่ออกสี่
<laughs>
เอฟซีสอง
อืม
เออ
ผู้
กรรมการ
ผู้ผู้ดูแลอยู่ที่นี่
กรรมการ
ก็
เออ
หนึ่ง
สองคนลุงหา กับเสียบุ๊ก
เออ เอาเอาแช่นแช่น
วันนี้น้อยแค่นแค่น
โอเคแค่นั้นเลย
อืมน้อยๆแช่นแช่นเลยพี่น้อง
ก็เลยได้ บอกกล่าวเล่าสิบ
อืม
น้อยเราก็หาไปตามน้อย
ครับ
อ่าน้อยก็ดีไม่ได้เถียงกัน
อืม
อืมน้องแม่สา
เจ้าค่ะ
อืมได้แบ่งสรรปันส่วนเหมือนกับ
อืม
เนื้อกองหรือเนื้อพูนนี่แน่มันคนมาน้อยเราก็ได้หลายกองเนาะ
อืม
เออถ้ามาหลายก็ได้น้อยแหละคนมาหลายอืมวันนี้มาได้น้อยได้หลายๆอ่าก็วันนี้ก็ดีอยู่วันก่อนก็ยากนำหา
เออ อืม
อืม
อืมจวนจะเหี่ยไปอยู่พะเยาละอืมแล้ววันนี้ก็อนุโมทนาอยู่เนอะพี่สาวพี่ฮักผู้ค้ำผู้อุปถัมภ์สมัยเมื่อสี่สิบกว่าปีละ
อืม
โอ้
โอ้อันนี้ก็ของเก่าของแก่ขึ้นมาหมดละเจ๊เพนตลาดไทยเจ้าของฟักทองมากับป้าแกะกับเจ๊ต้อยหรือคุณนายต้อยมาวันนี้เนี่ยมาเยี่ยมมายามมาดูนานๆเราจะมาทีละเราไม่ได้มาบ่อยคนค้าขายในตลาดเนาะ
อืม
ธุรกิจขายฟักทองเราก็คอยดูแลถ้าขาดเหลือก็บอกให้เราว่างั้นเราถือเป็นเป็นน้องนะ
ค่ะ
ถือปู่นี่เป็นน้องรักกันสมัยค้ำอุปถัมภ์เป็นพระนี่ศึกมาได้ก็ยี่สิบกว่าปีอดีตอยู่นู้นก็ยี่สิบก็บวกแล้วก็สี่สิบจะเข้าห้าสิบปีละถือว่าถ้าไม่มั่นขวัญยืนเอหลีนี่บ่พ่อกันเหมือนแม่แดงนี่นะเนี่ยก็เคยไปอยู่ใกล้อยู่อืมสมัยบ้านคำยางมีอยู่สองร้อยกว่าหลังคาเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นสามหมู่บ้านแล้ว
ดูสมัยนั้นสองร้อยหลังคาเรือนเองนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นสาม
อืม
เออ
หมู่บ้านแล้วนะคะ
สมัยเก่าแก่ละอันนั้นอดีตเดี๋ยวนี้มันเป็นบ้านใหญ่ละเนาะก็คุยปรารภให้ฟังเหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่ถ้ามหาเฮงไม่มาก็จะโทรบอกอยู่
หืม
หลังจากบุญแล้วนิมิตดีไหม
อืม
หืม
นิมิตดีดีถือว่าดี
หลังจากเอ่อได้ทำบุญวันที่ยี่สิบ
อ่า
ฝนก็
สองยี่สิบสาม
เออ
น้ำมนต์ก็โปรยลงมา
อ่าฝนก็โปรยลงมาเทวดาก็พรมน้ำมนต์
อืม
คือฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้สองก้อน
อืม
อืม
เออสองก้อนก้อนใหญ่ดิ
ก้อนใหญ่บ่ อืมเนื้อสองก้อน
อ่าเนื้อสองก้อนนึ่งสุกอย่างดีนุ่น
อ
โอ้สุกืมาแล้ว
ม
บ้านทั้งบ้านเราจะเรียกว่าเนื้ออะไรฮะภาคกลางว่าตุนนะ
โอ้
เคยได้ยินไหมเนื้อตุน
อันนี้ก็สิบ่ตุนคือกัน
ตุนคือกันนะตุน
โอ้ตุตุนคือกันเด้
โอ้เขาเขาเจ้าเฮ็ดสุกมาแล้ว
เฮ็ดสุกมาแล้ว มาให้สองก้อน
อืม
นี่ โอ้ตีบ่ออกแล้วว่างั้น
อืม ครับผม
อืม คิดในใจนะคิดในใจสิหลักบ่ได้ทวงแล้วก็ได้ตักกินของเขาอยู่
อืม โอ้ได้กินด้วย
เออได้กินอยู่
ปู่ฤาษีก็กิน
อ่า ได้เนื้อสองก้อนมาก็ได้กินอยู่ก้อนใหญ่เนี่ยก้อนหนึ่งขนาดจานนู่นบอก ขนาดนี้เหรอ
อืม อ่าสองก้อน
เออตัดเป็นเหลี่ยมอย่างดีนู่นไม่สาย อืม แต่บาทนี่อีกครั้งที่สองมานี่ โอ้บ่เข้าใจแล้วตีปัญหาบ่ได้แล้วอีก
อืม ชิ้นสองตอนเนื้อสองก้อน
อืม ชิ้นสองตอน
ครับผม
อืม
อืม
แอดมินจะตีได้หรือเปล่าหรือว่าต้องโยนไปให้ เอฟ ซี คือเก่า
โอ้กับพิจารณาเอาแล้วพี่น้องเนาะเนื้อ
อ่า
ฝันว่าเห็นเป็นเนื้อก็ว่ามันดีแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อสองก้อน
อืม
ถือถือว่าเป็นมงคลนะ
ครับผม ยิ่งได้กินแล้วยิ่ง
อืม
ก็ได้กินนะเขาก็บอกให้กินกินมันก็เลยตักกิน
หวานเลย ครับผม
เนื้อก็นิ่มนิ่มเป็นก้อนแน่นอย่างดีนั่นื
อ ม
ทีนี้บาทนี้ของแท้เนอะบาท
ของแท้
หืม
ยังมีของแท้เด้อ
อันนี้ของแท้เนอะ
โอ้บ่ต้องแปลยาก
เรื่องจริงเลยอันนี้ ใครเคยเล่นโยนเหรียญบ้างโยนหลุมมานะเหรียญหลุมมานะขุดหลุมไว้เป็นหลุมน้อยๆน่ะนะ
อืม ครับผม
ค่ะ
โยนโยนใครก็โยนบอกเข้าบาทนี่
ไอ้ก็ย้อนมาลง
เออบาทนี้ปู่มาโยนคิวปู่มาโยนบ้างมันนี่
อืม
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 ปรารถนาสาธุอย่าพลาดเนอะซ้ำนี่กับแม่แดงมันน่ะ
อ่า
อย่าพลาดเนอะ โยนปุ๊บเข้าเลย เข้าในหลุมน่ะ
โอ้
อ่า
เรียนห้าวเจ้าค่ะ
ฮะ
เรียนเพ้อ
ฟังซะก่อนดิ
อืม
อืม
เรียนเออ
ฟังก่อน
ปานเพิ่นฮู้จัก
โอ้เข้าเป๊ะเลย
ไว้เข้าเป๊ะเลยแล้วอืม
ครับผมโอ้
โยนสามเหรียญเข้าทั้งสามเหรียญ
โยนสามเหรียญ
อืม
อืมอันนี้กับตากับมือเจ้าของเลย โอ้ยปัญหามัน คิดว่าได้นะเลยมาโยนเหรียญนี่นะปุ๊บเข้าเลย
ครับผม
ได้ ถ้ากระเด็นออกข้างนอกเขาถือว่าบ่ได้เนาะ
ครับผมถือว่าถือว่าเอ่อ
เสีย มันมีคนหนึ่งนั่งเข้าปากหลุมไว้ยังไม่สานี่คิ้วไม่สา
พลาด อืม
ปู่โยนปั๊บเข้าไม่สาต้องจ่ายนั่นน่ะ
<laughs>
เออ
อ่าถือว่าถือว่าเราได้ได้ได้แต้มแล้ว
อืม อ่า ถ้าปู่ไปนั่งปุ๊บแม่สาโยนบอกเข้า เสียบัตรนี่กระเด็นออกข้างนอกเจ็บ
อืม
อันนี้โยนสามเหรียญเนอะนี่
โยนสามเหรียญ
โยนลงหลุมเลย
โอ
หลุมเดีย้ว
หลุมเดียวนั่นน่ะโยนลงทั้งสามรอบนี่ลงหมดเลยทั้งสามเหรียญ
โอ้ลงลางแล้วบ่เนาะบาทพี่น้อง
โยนลงล่างลงล่าง
อืมห้วยย้อนลงเนาะ
ง่ายๆแค่นี้นะก็จบเลย
ลงหลุมเนาะสามเหรียญเนาะ ฮะ
เออจบเลยสั้นไหมน่ะ
จบแล้วบ่ปู
เขียนแล้ว
ไม่ใช่จบเร็วนะเนาะ
สั้น จบง่ายๆคือโยนลงไปนั่นในหลุมน่ะได้แล้วว่ากัน
<laughs> โอ
เขาบ้อกว่าได้แล้วนะ
ครับผม
ได้แล้ว
เอาสามสามเหรียญโยนลงหลุมนะพี่น้องเด้อ
อืม
เอา
บริโยนขึ้นบนนั้นเนี่ยโยนลง
ครับผม
ใส่ในหลุมสามเหรียญ
โยนลง ในหลุม
สาธุย่านจะพลาดก็ย่าน
โอ้
ไม่สาย
คือแม่นๆเด้อปูเอ้ย
บ่พลาดเลย
อืม
อันนี้
อืม
เป็นปริศนาแต่
อืม
อืม
แต่ก็แบบนี้ถูกเลย
ถูก
ถูกถูกยังไงก็ถูก
อ๋อ
สา
แล้วแต่จะตีเอาเนอะนี่
ธุ
เอาพี่น้อง
ง่ายบ่แม่สาวว่า
เอาไอ้คันมันส่วนตัวแอดมินก็สิ
ฟังมา
ยายแดงบ่เคยถือเลขจะได้จะถือเลข
ก็สิสามศูนย์สามศูนย์แล้ว
ฟังง่ายบ่เนี่ยฟังง่ายบ่
เลย
ลุ้มเป็นกลม
ฟังง่ายอยู่ปูแต่ว่าจักสิถือบ่ถือขน้อยน่ะฟังง่ายอยู่
อ่าสามศูนย์ศูนย์สามแล้วเขียนเลย
เออ
แต่จักสิถือบ่ถือ
ลงรางเลย
เอฟซีก็ฟังเนี่ยอยู่ทางบ้านก็ช่วยพิจารณา
อ่า
แต่ว่าฟังนี่แปลง่ายปานหยังแต่ว่าออก
อ่า
อ่า
เออ
มาจัก
พิจารณาดู
อ่าก็สามหลุมแล้วพี่น้อง
ถีบจักรยานโอ้อะไรนะวิจารณญาณเอา
ครับผม
ๆใช้วิจารณญาณ
อ่านี่แน่
ง่ายๆเนาะ
เออง่ายแล้วแปลง่ายคือหยังนี่
ง่ายบ่
ง่ายอยู่
แต่ว่าให้ยายแดงแปลนี่แปลง่ายๆแต่ว่าบัดสิออกมาจักจังได
แม่แปลเป็นยังไง
เออแม่สา
แม่แม่แปล
เว้าโลดบ่
เออ
อ่าแม่ความคิดของแม่น่ะ
สามศูนย์นั่นแหละ
เออเอา
ก็ได้
อ่
ยากเลย
เออคือคือ
า
ลุงก็เป็นศูนย์เนาะ
กันอยู่ละ
เออ
ปูเนาะ
พี่น้อง
เออ
ก็
ลุงก็เป็นศูนย์เนาะปูเนาะ
อ่า
ครับผม
สามเหรียญที่สามตัว
อืม
เว้า
อ่าเหรียญกับ
โยน
ง่ายๆ
กลมๆอยู่แล้ว
โยนสามครั้งลงหมด
นั่น
อ่า
อืม
แต่สามสามศูนย์เลยเหรอปูขน่อยวะแต่ว่าจักสิว่าจังไดเลย
อืมเอา
แต่ว่าแปลนี่แปลง่ายปานหยัง
โยน โยนลงก็สิลงลงลางแหละ
อันนี้
แปลมา
พี่น้อง
ให้ก่อนให้ก่อนนั้น
ความฝันให้ฟังตัวขน่อยปานหยัง
สวดมนต์
ครับผม
เพื่อสวดมนต์ลืมให้ก็คือได้ไปแล้วนะ
อ่า เออ เอาพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
พิจารณาดูนะคะ
เหรียญเนาะกลมๆอยู่แล้วล่ะก็สามหลุมมาแหละ
อ่า อืม
เนาะ
กินซีนเนี่ยสนะถามอีกว่า
หืม
ฮะ
เป็นสี่
กินซีนสองตอนไหม
อืมศีลสองตอน
สี่กับสี่ตัว
เส้นสองตอน
อืม
อืม
มันก็เป็นกลมๆก็เป็นศูนย์คือเก่า
เนื้อ
บอก
เนื้อ
มันเป็นเหลี่ยม
เป็นเหลี่ยมเด้อกับสี่ตัว
บ่เป็นเลี่ยมบ่
อืม
มันก็เป็นสี
สี่เหลี่ยมเด้อ
สี่เหลี่ยมเด้อเนื้อตอนนั่นสองตอน
อืม
สองตอนกับ
อืม
เนื้อสี่เหลี่ยม
สี่สองตัว
อืม
อืมสองตอนกับสี่สองเนาะ
อืม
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 บอละอ่าอันนั้น
อ่า
เดี๋ยวจะ
บอกไปตีละตีตรงหลุมนี่นะ
เอา
อ่าอ่า
เอานี่ละเอาหมองสุด
เนาะ
ตรงหลุมนี่แหละมองนี่แหละ
นี่ละ เอาหมองสุดนี่โลดเนาะปูเนาะหมองมันคักนี่โลดเนาะปูเนาะ
อืม อืมเอาตรงหลุมนี่น่ะ
เอาเอาโยนลงแล้วก็ลงล่างแล้วพี่
ง่าย
หมอง
น้องเนาะ
ๆอืม
รวยๆ
โยนลงหลุมมาแล้ว
จะเอาอะไรบอล
ก็ที่สามศูนย์นี่แหละสามศูนย์ศูนย์สามนี่แหละไปเนาะบางๆครับบสั่น
บาง
เอาหมองรวยๆรวยๆ
อืมบางหลาย
หลุมก็ศูนย์แล้วนะ
นี่โลด
ครับผม อ่าโยน
แต่จะว่าเหรียญกลมอีกนะบัดนี้ก็โยนลงไปนั่นอีกเออ
อืม
อืม
แต่บ่แม่นนะก็ต้องเป็นสามนะเพราะโยนสามเหรียญ
เนาะครับผมโยนสามเดือน
โยนเนาะ อ่า
สาธ
เอาพี่น้องเนาะก็
ุ
ซื้อตั้งแต่มื้อต้องงด
อันนี้เล่าสู่ฟังนิมิตนิมิต
สามศูนย์นั่นแหละ เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
กำลังเริ่ม
เอาโศกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือ
ใครเข้ามารับชมทางไลฟ์สด
อืม
ปริศนาเพิ่น เนาะ เดี๋ยวจังรอติดตามรับชมรับฟัง
อันนี้อยู่ที่วังจอกหรอก
ครับผมเนาะโศกๆมันๆครับผม